ขาช้อปเฮ ตลาดนัดจตุจักรเปิดทุกวัน หยุดวันจันทร์วันเดียว เสาร์อาทิตย์ขายถึง 4 ทุ่ม สวัสดีครับอยู่กับผมนายมารุตกับช่องจูเกนเซอร์กูดช่องที่มีสาระดีๆเอามาฝากทุกท่านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข่าวตลาดนัดจตุจักร อย่าลืมอีกเช่นเคยนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ไปตามข่าวนี้กันเลยครับ ตลาดนัดจตุจักรวันที่ 25 มีนาคมนะฮะ นางวรยา วัฒนรัตน์รองปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเอง ประกอบกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงทำให้นักท่องเที่ยว รวมทั้งลูกค้าชาวไทยเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดนัดขาดหายไป ส่งผลให้ผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักรกว่าหมื่นแผงค้าได้รับผลกระทบ ซึ่งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จึงได้มอบหมายให้คณะกรรมการบริหารสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร จัดทำมาตรการในการส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบกิจการค้าของผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักร เพื่อช่วยเหลือผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งคณะกรรมการผู้บริหารสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครได้พิจารณาในการประชุมครั้งที่ 4 เมื่อ 2564 นะฮะนี้นะฮะกำหนดมาตรการส่งเสริมการทำการค้าในตลาดนัดจตุจักรดังนี้ มาตรการที่ 1 อนุญาตให้มีการค้าในวันธรรมดา และขยายเวลาปิดแผงค้าให้สามารถค้าขายในเวลากลางคืนด้วย ทั้งนี้ที่ผ่านมาสัญญาใช้สิทธิ์แผงค้าในตลาดนัดกำหนดให้เปิดทำการค้าในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ แม้แต่จะได้รับการอนุญาตเพิ่มเติม เท่ากับว่ามีเวลาค้าขายเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นในแต่ละสัปดาห์ คณะกรรมการบริหารจึงพิจารณาปรับปรุงแก้ไขให้ผู้ค้าสามารถทำการค้าในวันธรรมดาได้ด้วย โดยไม่ต้องขออนุญาตเพิ่ม คือในวันอังคาร พุธ และพฤหัสบดี ประกอบกิจการค้าขายในแผงค้าได้ถึงเวลา 6 โมงเย็น ส่วนวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ ค้าขายในแผงค้าได้จนถึงเวลา 4 ทุ่มด้วยกันนะฮะ เว้นวันจันทร์ที่ห้ามทำการค้า เพื่อทำความสะอาดพื้นที่และแผงค้ารวมทั้งขุดลอกระบายน้ำนั่นเอง ส่วนมาตรการที่ 2 ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแผงค้าได้ทุกแผงค้าโดยสะดวก พร้อมจัดลานกิจกรรมส่งเสริมการขาย สืบเนื่องมาจากผู้ค้าที่มีแผงค้าภายในร้องเรียนว่าลูกค้าและประชาชนไม่นิยมเดินเข้าไปในแผงค้าด้านในนะฮะ เพราะทางเดินไม่สะดวก โดยปัจจุบันตลาดนัดจตุจักรได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและแผงค้าส่วนที่ลุกล้ำริมรางระบายน้ำในตลาดนัดออกทั้งหมดแล้วทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการที่มีทางเดินสำหรับเลือกซื้อสินค้านะฮะได้โดยสะดวก และตลาดนัดจตุจักรกำลังจะดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและแผงค้าที่ลุกล้ำบริเวณริมรั้วด้านในออกทั้งหมด แล้วปรับปรุงให้มีทางเดิน รอบรั้วด้านใน นอกจากนั้นยังปรับปรุงทางเดินในซอยในโครงการไม่ให้มีสิ่งกีดขวางการเดินเลือกซื้อสินค้า รวมทั้งขณะนี้ได้มีการปรับปรุงทางกายภาพอื่นๆ เช่น ไฟส่องสว่างและทางเดิน คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกลางเดือนนะฮะเมษายน ซึ่งจะสามารถเปิดให้ค้าขายเพิ่มเติมตามวันและเวลาข้างต้นได้ อย่างไรก็ดีนะครับ คณะกรรมการบริหารเห็นว่าเพื่อประโยชน์ของผู้ค้าทุกแผง จะต้องมีมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการค้าให้มากขึ้น โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ บริเวณรอบหอนาฬิกาอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมกระบองเพชร เทศกาลของขวัญเป็นต้น เพื่อดึงดูดให้ประชาชนเดินเข้าไปเลือกชมสินค้าภายในแผงด้านในมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักรที่มีจำนวนมากกว่า 10,000 แผง ได้มีการส่วนร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของตลาด โดยให้เลือกผู้แทนร้านค้าตามที่มีการแบ่งแผงค้าเป็น 31 โซน โซนละ 1 คนมาร่วมเสนอความเห็นเกี่ยวกับการประกอบการค้า และกฎระเบียบของตลาดนัดจตุจักร โดยเฉพาะประเด็นที่ยังมีความเห็นแตกต่างกัน เช่น การพิจารณาว่าจะอนุญาตให้รถเข้ามาจอดในตลาดนัดได้แค่ไหนเพียงใดรวมทั้งให้ความเห็นเรื่องอื่น เช่น การจะใช้มาตรการต่อผู้ค้าที่ปิดแผงค้าไม่ยอมมาค้าขายเป็นเวลานาน ซึ่งรองปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวเสริมด้วยว่าการเข้าบริหารจัดการตลาดนัดจตุจักรครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้กรุงเทพมหานครเข้ามาดำเนินการให้ตลาดนัดจตุจักรมีความเจริญรุ่งเรืองทำให้ผู้ค้าสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างดี ซึ่งลำพังกรุงเทพมหานครแต่เพียงฝ่ายเดียวคงไม่สามารถผลักดัน และทำให้กิจการของตลาดนัดจตุจักรเจริญก้าวหน้าได้ แต่จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักรด้วย โดยเฉพาะการที่ทุกคนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อส่วนรวม การจัดหาและจัดวางสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ร่วมมือร่วมใจปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ตลอดจนมีส่วนร่วมพัฒนาตลาดนัดจตุจักรให้มีความพร้อมสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้อยากเข้ามาจับจ่าย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรการดังกล่าวที่จะเปิดให้ขายได้ทุกวัน เว้นวันจันทร์นั้นจะเริ่มประมาณกลางเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผู้ค้าขายในตลาดนัดจตุจักรเช่นกันนะฮะ จะได้มีที่ทำมาหากินแล้วนะฮะ หลังจากปิดมานานเป็นปีๆเลยนะฮะเท่าที่ทราบข่าวนะฮะ ก็ยินดีด้วยนะฮะ ทุกคนก็ได้มีรายได้กันแล้วนะครับ อย่างว่าฮะปิดวันจันทร์วันเดียวนะฮะ เพื่อทำความสะอาดนอกนั้นเปิดหมดเลยก็ติดตามรายละเอียดอีกทีว่าจะยังไงอีกต่อไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามาเม้นมาแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ